นี่สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาตีผึ้งกันดูอุปกรณ์ตีผึ้งของเรามีแค่กับกล้วยแล้วก็เลื่อย แค่นี้ลองดูที่ว่าเราจะได้ผึ้งมากินหรือเปล่า ไปไปตีผึ้งกัน
เอาไฟมาตาชัยถอยเรื่อยน้ำมันไม้ตัวแล้ว ไม่ผ่าน
มาปล่อยปล่อยเลย
เออให้เป็นฟันนะ
มาปล่อยเลยโอ้ย
บินเต็มเลย
แต่กิ่งกิ่งเล็กๆที่ก็กิ่งใหญ่นี่
นั่นแหละใกล้ขาดแล้วเกินครึ่งแล้ว
บอกบอกบอกเลยหักอยู่ก็หักเกาะดึงเลย
หายหมดแล้ว
เกาะดึงเลยกิ่งเล็กๆทำไมไม่หักไม่ขาดวะ
อ่านั่นแหละค่อยๆค่อยๆใจเย็น อ่า
รับรับรับ
เฮ้ยรับสิ
โอ้
ว่า
โห
ว่าไม่มีแล้ว
มีมีมี
เอาลงตีจับ
หมดแล้วครับพึ่งพึ่งไปหมดแล้ว
นี่
ไม่มีอะไร
หลังพึ่งของเรา
น่าจะไม่มีน้ำหวานนะครับ
หลังแรก
มีอาจจะมีน้อยมาก
หลังแรกพึ่งขโมยพึ่งขโมยน้ำพึ่งไปหมดเรียบร้อยแล้วห้องดีอันเนี้ย
อืม
อือหือบ้า
ลองกินดิ
อืมผลงานผลงาน อือหือ
หวานไหมป้าแดง
เขาบอกไข่เชียว
อืม
อืมของแท้น้ำผึ้งแท้นะครับ
อืมมีนิดเดียว
อ่า
นี่น้ำผึ้งแท้ของเรามีแค่นี้เอง เรามาช้าเกินไปผึ้งมันขโมยน้ำผึ้งของมันย้ายรังไปหมดแล้วเดี๋ยวจะลองไปดูรังต่อไปไปไป.